แล้วมาเอ้ยเต็มหน้าซองแดงเย็นแค่ละ 80,000 แล้วคูณ10ไปโอ้โห คำเตือน
มาแล้วลูก
คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะ
มาแล้วลูกยาชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาชุดสี
ครับ
มาแล้วลูก
กราบสวัสดีกันด้วยนะครับแหมวันนี้ก็พบกับเฮีย2อีกเช่นเคยครับผมกับช่องเฮีย2สล็อตซิ่งครับวันนี้มาอยู่กับเกม Fortune Tiger นะครับของค่ายอลาดินนะบอกเลยว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมหนึ่งเกมที่เฮียโคตรชอบครับผมแต่วันนี้มาไม่พิเศษนะครับมาไม่ธรรมดานะขออภัยครับผมมาแบบว่าคลีนนะคือว่ามาโดยทุนที่น้อยมากจริงนะครับเดี๋ยวทุนเท่าไหร่นะเดี๋ยวไปดูกันนะครับก็ก่อนจะรับชมคลิปกันนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะครับที่เฮียนำมาลงนะ ก็ขอบคุณมากครับผมและต้องขอบคุณนะครับทุกการ Subscribe ของทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้เฮียนะครับตอนนี้ก็ 1,300 แล้วนะขอบคุณมากจริงครับผมแล้วก็ขอบคุณ FC นะครับที่เข้ากลุ่มกันมานะครับตอนนี้ก็จะ 3,000 แล้วนะครับต้องขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณหลายๆเด้อ <laughs> ก็จัดไปเลยครับเดี๋ยวดูกันครับวันนี้ว่าเฮียมาทุนเท่าไหร่นะครับวันนี้เฮียมาทุน ถ้าใครตามไม่ฝาดนะก็จะเห็นเหมือนเฮียนะครับว่า3บาทนะครับผมทุนไม่เยอะนะครับ3บาทหลักหน่วยนะครับ เย็ดเข้ทุนโคตรน้อยนะครับไม่เป็นไรนะครับก็ทุนน้อยๆค่อยๆปั้นไปแล้วกันนะเดี๋ยวดูกันว่าจะปั้นยังไงนะครับ ก็ทุน3บาทนะครับก็เดี๋ยวดูดิว่าเฮียจะทำยังไงกับมันนะครับ โอ้โห เฮียก็ไม่กล้าจะกดเท่าไหร่เลยนะเอาจริงๆนะครับ เดี๋ยวเฮียขออนุญาต สาธุนะโมนะโมก่อนนะครับผม ดอกแรกว่าไงครับ โอ้โหนาย เย็ดเก้ อย่าบอกนะโอ้โหค่อยยังชั่วครับ มาอีกทีนึง มันต้องท่องนะโมไปเรื่อยๆครับอ้าวเรียบร้อยเลยครับโอ้โหแล้วคูณ10ไปเฮ้ยโอ้โห เกือบไปครับโอ้โห มันต้องคือแบบที่เฮียช้านี่ไม่ได้อะไรนะครับกูกำลังคิดในใจอยู่ว่าลังเลอยู่ว่าจะกดดีไหมนะครับมันจะเสียเวลาอัดคลิปหรือเปล่านะ แหมแต่ถ้ามาอย่างนี้ก็ไม่เสียเวลาครับผมถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเคนะ โอ้โหบวกมา216บาทนะครับขออนุญาตดัน bet ขึ้นเลยแล้วกันนะ bet 1บาทยังแตกขนาดนี้ bet 10บาทจะแตกขนาดไหนครับ ไปเลยครับ ไปเลยครับ ยังไงครับมา แล้วยังไงดอกนี้ไปดิเสือว่าไงโอ้โหเจอได้ส้มไอ้เวนเสือ แม่ โอ้โห บอกตรงนะครับ รอบนี้นะครับเฮียมาในช่วงเวลาโบนัสแตกนะครับของเฮียนะเกมเสือนะครับเฮ้ยเสือติดบั๊กหรือเปล่าไปแล้วโอ้โหคูณ10ด้วยเอาเรื่องเอาเรื่องไปดิไปดิ ไปดิโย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 มาเอ้ยอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง โอ้โหเวนโอ้โหเหมือนเดิมเลยครับ โอ้โหเซ็งเป็ด โอ้หัวร้อนนะหัวร้อนนะ ขึ้น bet แม่งเลย แต่อย่างที่เฮียบอกนะครับไม่นำให้เล่นตามนะครับดูเพื่อความบันเทิงพอนะ แล้วดอกนี้ว่ายังไงครับโอ้โหเราไม่มานะไม่มาไม่เป็นไรครับอย่างนี้โอเคอยู่นะอย่างนี้โอเคอยู่ครับแล้วบวกมาอีก200บาทครับถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะขออนุญาตดัน bet ขึ้นเลยกันครับ เสียเวลานะ แล้วยังไงพี่เสือติดบังบ้าครับโอ้โหเรียบร้อยครับไปอีกแล้วครับคูณ10ไปอีกแล้วครับ โอ้โหขยับ bet ถูกจังหวะพอดีนะ แล้วมายังไงครับดอกนี้ ว่าไงวัยรุ่นวัยรุ่นว่าไงครับ คูณ10ไปครับผมแล้วบวกมาโอ้โห300 บาทเป็น 3,000 เพื่อนๆ กับช่วงเวลาแตกของเฮียในกลุ่ม VIP ครับ ทุนเราแค่3 บาทเท่านั้นเองนะเดี๋ยว3 บาทปั้นไป 300,000 แม่งเลย มองแล้ว bet ละ30คงไป 300,000 ไม่ได้นะ ไป bet ละ100เลยครับ อย่างที่เฮียบอกนะให้คำนวณ bet ให้ถูกนะครับอย่างน้อยต้องให้ได้20 ครั้งนะครับอันนี้เฮียคำนวณแล้วนะครับอย่างน้อยเฮียได้30 ครั้งนะยังไงก็ถึงฝันแน่นอนครับ แล้วยังไงไปหรือเปล่าพี่เสือ เต็มหน้าไปโอ้โหเรียบร้อยไปอย่างนี้ได้เรื่องอยู่ครับอย่างนี้เอาเรื่องอยู่นะเฮ้ยเย็นเคแม่งแตกดีว่ะโหจะให้ 2,300 เองนะน้อยเกินครับ ไปครับ เฮ้ยโอ้โหเต็มหน้าแล้วคูณ10ด้วยโอ้เย็นเค รู้เรื่องกับเบื้องแตกโอ้โห สุดยอด โอ้โห คือแบบเฮียดันถูกจังหวะช่วงเวลาครับผม โอ้ยเย็นแค่ 41,800 บาท เฮ้ย ทุน3 บาท เฮ้ยเลิกดีกว่ามั้ง เลิกก็บ้าแล้วผมทุนเยอะขนาดนี้ดันไปเลย โอ้โหจะไปรออะไรครับไปเลยครับ ยังไงวัยรุ่นมา โดนไหม โอ้โหไอเวนเอ้ยเบ็ดละพันเอาหน่อยดิบินไปหน่อยดิบินไปหน่อยดิเบ็ดละพันอะ โอ้โห เฮ้ย โอ้โหไม่มาเลยอ่ะเพื่อนๆแล้วยังไงครับโอ้โหนึกว่าจะไปนะไม่ไปนะครับ มา 6,600 ผมได้เรื่องอยู่นะได้เรื่องอยู่ครับ ไปครับ มาวัยรุ่นวายมา สวยๆมาครับ ได้ไหมโอ้โหไม่มาเลยนะเฮ้ยเบ็ดละพันไม่แตกเลยอะ เดี๋ยวเราลด bet หน่อยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวไม่ไหวนะครับ500ไป500 500ยังพอแบบสู้ได้อยู่นะไปครับ เมื่อกี้กำลังแตกดีๆนะครับมันเป็นช่วงเขาเรียกไงช่วงดึงคืนนะครับอย่างที่เฮียบอกนะว่าถ้าเราคำนวณ bet ถูกนะครับยังไงเราก็ไปได้นะครับ เฮียจะเล่นทุกครั้งนะคือเฮียจะบอกเทคนิคการเล่นนะครับแล้วก็ ช่วงเวลาแตกนะครับผม แล้วดอกนี้ว่ายังไงไปหรือเปล่าโอ้โหไปอีกแล้วครับพี่เสือเราครับโอ้โหคูณ10มาแล้วคูณ10มาแล้วเพื่อนๆ FC คูณ10มาแล้วครับผมแล้วยังไงครับมาหน่อยดิโอ้โหหมุนหายไปต้อง 20,000 กว่ายินเคแล้วคูณ10ไป50,000 บาทหรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อยครับผมรู้เรื่องกระเบื้องแตกครับ แล้วบวกมา 50,000 บาทนะครับโอ้โหเอาเรื่องนะครับเอาเรื่องนะ เดี๋ยวเฮียขออนุญาตดัน bet ขึ้นหน่อยดีกว่านะ เฮียว่ามันแตกกำลังดีนะไปครับผม 1,500 ไหม เมื่อกี้ 1,000 ไม่แตกเราเปลี่ยนเลขไงเปลี่ยนเคส ไป แล้วพี่เสือว่าไงครับเอาติดบั๊กหรือเปล่าโอ้โหมาอีกแล้วครับโอ้โห อะไรกันวันนี้วันนี้มันเป็นวันอะไรของเฮียครับโอ้โหเฮงจริงๆครับผม วันนี้เฮงดีจริงๆครับ โอ้โห มาทีเป็นแผงเลยครับแล้วตัวเดิมด้วยอย่าบอกนะว่าเต็มหน้าเรียบร้อยไปแล้วยังไงครับอีก 150,000 บาทโอ้โห รู้เรื่องกระเบื้องแตกครับ บวกมา 150,000 บาทนะครับ ทุน3 บาทเดี๋ยวเฮียจะไป 300,000 ได้เลย ไป ขอ 300,000 หน่อยกระชากมา สวยๆมา สวยๆมา ขอยัดปรับออโต้แล้วกันนะแหมหมุนมือไม่มันเลยนะไปครับ โดดไหมไม่โดดนะครับ แล้วมาเอ้ยเต็มหน้าซองแดงเย็นแค่ละ 80,000 แล้วคูณ10ไปโอ้โห เฮ้ย ที่เงียบไม่ได้อะไรนะอึ้งอยู่ครับ 828,000 บาท อุ้ยล้านเลยเหรอ เย็ดแค่ ทุนเราแค่3 บาทนะครับแต่ ใช้เทคนิคการเดินเบ็ดนะครับผมกับช่วงเวลาแตกนะครับ โอ้โหเอาเรื่องครับผม ทุน 300,000 ปั้นไป1 ล้านครับไอ้ทุนอะไรทุน3 บาทปั้นไป1 ล้านนะ โอ้โหสุดยอดครับทำได้จริงนะครับโอ้โหเฮีย เฮ้ยทำไปได้ยังไงวะ ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะครับที่เฮียนำมาลงนะโอ้โหเมื่อกี้ยังอึ้งอยู่เลยครับ ขอบคุณครับผมแล้วก็ถ้าใครมีสูตรดีๆครับก็สามารถแนะนำเฮียได้นะครับใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะแล้วก็ใครที่สนใจเข้ากลุ่มมาร่วมกิจกรรมนะครับก็เข้าได้เลยนะเฮียก็ไม่ว่าอะไรผมก็เข้ามาเป็น FC กันคุยกันหยอกล้อกันเล่นกันในกลุ่มได้เลยนะครับก็ขอบคุณมากครับผมวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะโอ้โหอึ้งเมื่อกี้หายไปพักหนึ่งครับโอ้โหอึ้งกิมกี่เลยครับ ก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะไว้พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ